เดี๋ยวจะถามพ่อยงนะครับผมว่าคันนี้พ่อออกรถศูนย์บาทดีหรือเปล่าครับพ่อ
แม่นครับ
ศูนย์บาทเล่นมาครับ
แม่น
ได้งัวมาพ่อคันนี้
ได้ครับ
ได้งัวนะครับเนาะ
ครับ
ครับตอนนี้นะครับก็เป็นการส่งมอบนะครับรถนะครับโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้นะครับคันนี้จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับลูกค้าคันนี้อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าออกรถศูนย์บาทนะครับไม่ได้ใช้ตังค์เลยนะครับแล้วก็มีบริการส่งฟรีถึงบ้านครับสวัสดีครับผมครับวันนี้เราก็อยู่กันที่อาระยะยนตรกิจนะครับสาขาเดชอุดมหนึ่งนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวพลคนขายรถหรือบ่าวพลหนุ่มอุบลคนชัยภูมิกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวพลก็มีคลิปดีๆมานำเสนอให้กับลูกค้าแฟนเพจทางบ้านได้ติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปการส่งมอบรถนะครับสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านขวาบ่าวพลคันนี้นะครับเป็นรถนะครับที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าทางจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับคันนี้นะครับออกรถศูนย์บาทนะครับส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับแต่งซิ่งแต่งหล่อคันนี้จะส่งมอบที่อำเภอน้ำยืนเดี๋ยวตามบ่าวพลไปรับชมกันเลยครับ ครับผมครับตอนนี้ผมนะครับบ่าวพลนะครับก็อยู่ที่อำเภอน้ำยืนนะครับอยู่กับพ่อยงนะครับผมเจ้าของรถ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปปิดท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะถามพ่อนะครับพ่อยงนะครับผมว่าคันนี้พ่อออกรถศูนย์บาทดีหรือเปล่าครับพ่อ
แม่นครับ
ศูนย์บาทเล่นมาครับ
แม่น
ได้งัวมาพ่อคันนี้
ได้ครับ
ได้งัวนะครับเนาะ
ครับ
งามบ่ครับรถคันนี้งามบ่
รถรถนี่งามครับ
งามแห้งเนาะครับเนาะ
ถือใจถือใจครับก็ดีใจว่าได้งัวมาเลี้ยงนะครับ
อ๋อครับผม ครับออกง่ายบ่พ่อคันนี้
พูดถึงว่ามันก็ง่ายครับ
ครับตัวนี้คือเป็นเสียงจากลูกค้านะครับพ่อยงจากอำเภอน้ำยืนนะครับผมตัวนี้ก็คือออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับพอบริษัทเงินแล้วก็ได้งัวน้ำนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพาลูกค้าทั้งบ้านมารับชมอ่าความสัมผัสจากพ่อสดๆไปเพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ นี่ใบรับรองครับ <laughs>
ครับผมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่บ่าวพลนะครับพาลูกค้าทางบ้านนะครับรับชมการส่งมอบนะครับรถนะครับสวยๆหล่อๆกันไปแล้วในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับก็สำหรับลูกค้าทางบ้านนะครับที่สนใจนะครับเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับรถกระบะนะครับออกรถศูนย์บาทแถมวัวหนึ่งตัวมูลค่าถึง สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็รถเก๋งนะครับเราออกรถศูนย์บาทแล้วก็แถมขับฟรีถึงสามเดือนนะครับสำหรับลูกค้าทางบ้านที่สนใจเป็นพิเศษนะครับสามารถติดต่อมายังแฟนเพจอาระยะยนตรกิจได้ทุกสาขาเลยนะครับหรือจะติดต่อมาหาบ่าวพลนะครับได้โดยตรงตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในส่วนคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ